ยังไงเราก็ไลฟ์ละ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะดูสินค้า อันนี้ลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ อันนี้สั่งล็อตแรกนะคะ เรียนเสร็จแล้วสั่งเลยนะคะ ใช้เวลากี่วันนะคะทางรถ
มา ทางรถแค่สี่วันค่ะ
สี่วันนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูสินค้านะคะ
ไปเราไปดูกัน ทางถุงไหนก่อน
อันนี้สลับกล้องหลัง อันนี้เนาะ
ค่ะแล้วกลับเลยนะคะ อันนี้เป็น
นี่นะคะทุกคน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูเนื้อผ้ากันนะคะ
อันนี้มีหลายแบบอ่ะขอเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ งานสวยค่ะ
โอ้ตรงปกค่ะ
ตรงปก ตรงปกค่ะ ตรง
แกะมาดูไหม
ตรงปกแต่ถ้า
ฮะ
แกะดูค่ะ
อันนี้เรียนครั้งแรกแล้วสั่งเลยนะคะ
เรียนแล้วสั่งเลยค่ะร้อนวิชาผ้าดีมาก
เรียนแล้วสั่งเลยเราร้อนวิชาเฮ้ยผ้าดี
ผ้าดีมากจริงๆค่ะไม่บาง
อุ้ยมันเป็นผ้าอะไรนะสแปนเด็ก
ผ้าจะเป็นเด็กแต่ว่ามันเป็นแค่กูดเบ็ดเดียวอ้าถูก
ตายแล้วค่ะ เรามารีวิวอะไรกันกลางถนน
คือกลัวรถชนค่ะไม่อยากทิ้งขยะไงเดี๋ยวใส่ขยะ
<laughs>
นี่นะคะมันสุดยอดมาก
เออเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าดี
ผ้า ผ้าดีมากค่ะ
ผ้าตรงปก
ตรงปก
อ่ะซูมดูใกล้ๆ
ตรงปก
โอเค
ม
เนื้อผ้านิ่มนวล
ี ผ้านิ่ม
เนื้อผ้ายืดหยุ่น
แล้วก็มีแพ็กเกจอย่างดีมีตัวนี้ด้วยส่วนมากบางบางตัวไม่มีตัวนี้นะคะ
อืม ไม่มีใช่ไหม อันนี้ก็เนื้อผ้าเดียวกัน
เดี๋ยวให้ด้วยกันนี้ล็อต
ไม่ต้องแกะหรอก
อ่ามาดูรุ่นอื่นก็ได้ค่ะรุ่นอื่นมันมีทั้งหมดห้าหกแบบ
อืม
อีกถุงหนึ่งตัวเล็กอยากดูตัวเล็กตัวเล็กอีกถุงหนึ่งตัวเล็กหมดเลย
แต่ก็เป็นเนื้อผ้าเดียวกันกับอันนี้
อ่าเจ้าเดียวกันน่าจะใกล้เคียงกันนะ
อืม
แต่ดูข้างหน้าก่อนนะว่าข้าง อันนี้นี่อันนี้ ซี ยู ตัวเล็ก ตัวเล็กแบบแบบประมาณเนี้ยแต่จะยาวกว่านี้หน่อยนะคะแล้วมาดูสีดำกัน
อืม อ่ะ
ซี ยู Ratter
เฮ้ยนี่มัน
ผ้าด
โอี
อันนี้ไซส์อะไรมันมีไซส์ให้แต่ว่าทำไมไม่มีไซส์ให้เรา
้ เฮ้ยเนื้อผ้าดีอยู่นะ
ผ้าดีหนาค่ะไม่ใช่ผ้าจะเป็นเด็กนะคะผ้า cotton
อันนี้เป็นผ้าอะไร
ผ้า cotton ผ้าฝ้าย cotton ผ้าฝ้าย
แต่มันก็ยืดหยุ่นนะ
ที่คุณใส่สบายแน่นอน
เออ
ผ้าดีมาก
ใช่ ดีงาม ตรงปกนะคะ
งาน
ตรงปก
งานเย็บดีมากตรงปกค่ะงานเย็บดี
ให้ดูงานเย็บ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไร pattern
นี่งานเย็บดีค่ะไม่มีแบบซุลุยลุยไล่ถึงข้างข้างข้างนะคะ
pattern ดีงาม
ดีแต่ไม่มีมีป้ายเฉยๆไม่มีโลโก้
โอเค
ถ้าเราอยากมีเราก็ไปติดเอาเองได้
โอเค สวยงาม
สวยงาม
นี่กี่ร้อยตัวนะคะ
เอออันนี้สามร้อยกว่าตัวค่ะ
สามร้อยกว่าตัวนะคะ
อันนี้
เรียนครั้งแรกก็จัดชุดใหญ่เลยค่ะทุกคน
อันนี้ที่สั่งแบบร้านนี้จะดีตรงที่เลือกอะไรก็ได้
อืม
เลือกแบบไหนก็ได้
อุ้ยลายนี้สวยลายดอกไม้ตะเกีย
ไหนคะ นี่ไงเลือกมา อันนี้มีไซส์เห็นไหมมีไซส์ L อันเนี้ย
เออ
อันนี้เลือกมาตั้งแต่ไซส์ L จนถึงไซส์อ๋อนี่เขาไล่ไซส์ให้ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์
อืมอืม
เอ็กซ์ แอล นะคะ มีมาสามไซส์ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะดูไซส์ใหญ่สุดดีกว่า เราจะได้รู้ว่าใหญ่สุดมัน
อันนี้คาดว่าจะขายตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
คาดว่ายังไม่รู้เลยค่ะ ประมวลราคาก่อนนะคะ ค่าขนส่งค่าอะไรอ๋อนี่คือ
<laughs> คือร้อนวิชานะคะ
M นะคะ อันนี้ L เอ็กซ์ แอล เขาไปอยู่นี่นี่
อ๋อแต่เนื้อผ้าเดียวกั
เอ็กซ์แอล ขอดูเอ็กซ์ แอล ใหญ่สุดดีกว่า
นโอเคมา
เดี๋ยวดูเอ็กซ์ แอล กับ M แล้วกันเนาะ
มา มา มา
อันนี้ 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 เนื้อผ้าหนามาก เนื้อผ้า เนื้อผ้าดีอ่ะ
อุ้ย
เนื้อผ้าแบบว่าโอมากเลยนะ
อุ้ย เออ
เนี่ยอันนี้ไปแขวนป้ายได้ ผ้าดีทุกตัว
ไม่นะผ้าดี ผ้าดีทุกตัว อันเนี้ยที่ที่เห็นเขาขายกันอยู่ประมาณ
เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าเก้าร้อยเก้าเก้าอ่ะ เพราะว่า
อุ้ยจริงเหรอ
เนื้อผ้ามันดีไง
ผ้าดีมาก
ใช่ ผ้ามันหนาแล้วใส่สบาย แล้วดี
อันนี้ไซส์ใหญ่สุดนะคะหน้าอก
อันนี้ไซส์อะไรนะ L ไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล ใช่ปะ
X เอ็กซ์ แอล ค่ะอันเนี้ย
อันนี้ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ค่ะ เดี๋ยวจะสวมให้ดู
เอ็กซ์แอล
คือเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าหลวมๆ
เอ็กซ์
นี่เป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าหลวมๆ
รวมมากเลยค่ะ
อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
นี่คือสีไม่แดงไม่มีแรงทำงานนะจ๊ะ
สุดๆ อันนี้ก็จะพับในอย่างนี้ได้
เออ มัดมัดก็ได้มัดมัดข้างข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยมัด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 แบบมัดมัดแบบ
มัดๆก็ได้แล้วแต่สไตล์เรา มัดๆมันระยับนะเราไม่มีเตารีด
มัดมัดข้างๆเออ อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็ยางรัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่
แล้วก็เหน็บไว้ข้างหลังค่ะ
เอออย่างงี้